เหตุผลที่ลูกจะบอกว่าพ่อแม่รักลูกไม่เท่ากัน คือลูกเป็นคนที่เชื่อลึกๆเลยนะว่าพ่อแม่ทุกคนรักลูกเท่ากัน แต่บางครั้งที่เราแสดงออกกับลูกไม่เหมือนกันน่ะลูกจะคิดได้นะว่าเนี่ยเรากำลังรักลูกไม่เท่ากัน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราเข้มงวดกับเรื่องไหนเป็นพิเศษ แล้วมีลูกคนหนึ่งทำไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่น เรื่องวินัย ถ้าเกิดว่าเราเข้มงวดมากแล้วมีลูกคนหนึ่งทำไม่ได้อะเราอาจจะดุจะบ่นจะว่าลูกคนนั้นเป็นพิเศษ มากกว่าลูกอีกคนนึง ถ้าไปสังเกตก็จะเห็นว่าลูกที่โดนเราบ่นเยอะๆมักจะมีนิสัยไม่เหมือนเรา แต่ในความเป็นจริงมันยากมากเลยที่ลูกจะมีนิสัยเหมือนเราทุกอย่าง เด็กบางคนเกิดมาก็มีวินัยได้เลย ในขณะที่เด็กบางคนต้องฝึกเยอะมากเพื่อจะมีวินัย แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราดุมากบ่นมากอะค่ะ เสียงบ่นของเรามันก็จะก้องอยู่ในหัวลูก ลูกอาจจะรู้สึกไม่ดีกับตัวเอง รู้สึกแย่กับตัวเอง แล้วเผลอๆอะค่ะอาจจะกลายเป็นต่อต้านการมีวินัยเข้าไปอีก แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าถูกเปรียบเทียบซ้ำอะลูกจะคิดว่าเราอะรักลูกไม่เท่ากัน ลึกๆอะค่ะพ่อแม่ทุกคนอะอยากให้ลูกได้ดี แต่แทนที่เราจะบ่นดุเขาเยอะๆเราอาจจะต้องกลับมาเข้าใจแล้วก็ยอมรับกับสิ่งที่ลูกเป็นว่าตอนนี้ลูกยังทำสิ่งนี้ไม่ได้นะ เราอาจจะแสดงออกหรือเปิดใจคุยกับลูกค่ะว่าตอนนี้แม่เป็นห่วงลูกเรื่องนี้นะ แล้วลองฟังว่าลูกคิดยังไงบ้าง ลองเปิดโอกาสให้เขาได้แสดงความเห็น แสดงความคิดว่าตัวเองอยากปรับปรุงตัวเองเรื่องนี้ไหม คือลุงเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเราแสดงความรักความห่วงลูกจริงๆลูกจะอยากปรับปรุงตัวเอง แล้วถึงตอนนั้นเราอาจจะถามเขาก็ได้ว่าลูกอยากให้แม่ช่วยเหลืออะไรไหมอยากให้แม่เตือนอะไรไหมเพื่อให้ลูกปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น